มาแล้วครับขบวนสี่หนึ่งหกนะครับ มาก่อนสองหกนะครับแต่สองหกก็ไล่มาแล้วนะครับเพราะว่าผมเห็นไฟเขียวคู่เลยนะครับสองหกจะวิ่งมาทางขึ้นนะครับ ส่วนห้าห้าเก้า ส่วนห้าห้าเก้าที่วิ่งไปเมื่อกี้นี่ก็หลีกนะครับหลีกอยู่บ้านแฮดนะครับหลีกให้สองหกนะครับวิ่งมาทางขึ้นนะครับ ไปแล้วครับขบวนสี่หนึ่งหกครับ วันนี้ก็ล่าช้าเยอะอยู่นะครับ ส่วนขบวนสี่หนึ่งห้านี่ ช้าเยอะนะครับช้าอยู่เจ็ดสิบเจ็ดนาทีนะครับ ยังไม่เข้าบัวใหญ่เลยนะครับก็เลยให้สองหกนี่วิ่งทางขึ้นไปนะครับแต่ไม่รู้จะไปหลบหลีกกันที่สถานีไหนนะครับ <laughs> วันนี้รถวิ่งกันเยอะเลยนะครับวันนี้